สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นะครับก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 6699BY แล้วก็ 0983069212 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับทางทีมงานเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์รูปมวยทรงมวยการออกอาวุธมวยเบื้องต้นนะครับส่วนเรื่องการแพ้ชนะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการนะครับทั้งการฟิตซ้อมหน้าเสือกองเชียร์เป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ ก็มาเข้าสู่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 กันเลยนะครับสำหรับคู่มวยทั้ง 4 คู่วันนี้นะครับก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย A และสาย B นะครับ จะเป็นการตัดสินรอบ 8 คนสุดท้ายเหลือ 4 คนสุดท้ายนะครับสำหรับใครชนะก็รอเข้ารอบ 4 คนสุดท้ายส่วนคนแพ้ก็ ม้วนเสือกลับบ้านได้เลยนะครับ ก็มาดูคู่ที่ 1 กันเลยนะครับสำหรับคู่ที่1นะครับก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย A นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างพันสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทพบกับโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์นะครับ คู่ที่2นะครับก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย B นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างฉลามเสือนายกเอท่าสาลาพบกับเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์นะครับ คู่ที่3นะครับก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย A อีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์พบกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ คู่ที่4นะครับก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย B อีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างดาบดำปตททองทวีพบกับปราบพิภพเอราวัณนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ ก็มาเริ่มคู่ที่ 1 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย A นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างพันสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทพบกับโรเบิร์ตสอมคนการช่างนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าพันสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับ พันสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 17 ปีนะครับส่วนสูง 174 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยเข่าประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกก็ได้วงในก็ดีล็อกรัดมัดตีนะครับเข่าในเหนียวแน่นปอดใหญ่ปลายแรงแข็งแกร่งแข็งแรง หัวจิตหัวใจดีนะครับยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนฉมวกทองเพชรเรืองฤทธิ์นะครับแล้วก็เสมอสิงห์สยามพีบุญหลายล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์มานะครับ ก็มาดูที่เจ้าโรเบิร์ตสมกฎการช่างนะครับก็เป็นมวยมาจากจังหวัดสกลนครนะครับอายุ 19 ปีสูง 169 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวัดครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเตะหนักต่อยแรงมีหมัดมีศอกเสริมวงในมีปล้ำรัดมัดตีบูดุดันนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนดาบดำปตททองทวีแล้วก็ชนะน็อกยก 2 เพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ทางทีมงานก็ชอบไปที่เจ้าพันสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับได้เปรียบที่รูปร่างและส่วนสูงนะครับ ปะทะอาวุธบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วนะครับทีต่อทีผมว่าพันสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทออกอาวุธได้ชัดเจนและแม่นยำกว่านะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย B นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่าง ฉลามเสือนายกเอท่าศาลาพบกับเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับมาดูที่เจ้าฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะครับฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอายุ 17 ปีสูง 175 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับดีกรี รองแชมป์มวยไทยประกันชีวิตครั้งที่ 19 นะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเป็นมวยเข่ามีลูกขวางหน้าบูดุดันเดินตีดีปอดใหญ่ปลายแรงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนขาวสดสิทธิ์สารวัตรเสือแล้วก็ชนะน็อกยก 4 บัลลังก์ทรัพย์สอสลาชีพล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าดาบดำปตททองทวีมานะครับ ก็มาต่อที่เจ้าเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับก็เป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับอายุ 17 ปีนะครับสูง 172 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันเดินตีดีเช่นเดียวกันนะครับชอบเปิดเกมวงในมีปล้ำรัดมาตีเด้งตีดีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนเพชรเมืองตรังสอพงษ์อมรแล้วก็ชนะคะแนนมังกรหยกทีเอ็นมวยไทยล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าปรับพิภพเอราวัณมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับรักพี่เสียดายน้องนะครับบอกได้ว่าใต้เจอใต้ยังไงก็ไม่เอากันถึงตายนะครับใจพี่ใจน้อง สำหรับคู่นี้ทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับตรงที่การออกอาวุธจะรวดเร็วกว่าแม่นยำกว่ายืนระยะได้มั่นคงกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่3กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่20สาย A อีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์พบกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก121ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับเป็นเด็กหนุ่มจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอายุ19ย่าง20สูง169เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องสาดแข้งแทงเข่ามีลูกขวางหน้าปล้ำรัดมัดตีมีศอกที่แหลมคมนะครับมีนอกมีในเตะขาต่อยหมัด หนักแรงทุกลูกร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนลูกครูอินดาบรันสารคามล่าสุดก็ชนะน็อกยก4มังกรหยกชีเอ็นมวยไทยล่าสุดก็ชนะคะแนนพันสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทมานะครับ ก็มาต่อที่เจ้าเพชรเอาไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับ เพชรเอาไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอายุ18ย่าง19นะครับสูง174เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าแหลมชอบเปิดเกมก่อนนะครับสาดแข้งแทงเข่าปล้ำรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้น็อกยก3ปรับพิภพเอราวัณแล้วก็ชนะคะแนนเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยล่าสุดก็ชนะคะแนน โรเบิร์ตสอมงคลการช่างมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่มีอาวุธที่หลากหลายกว่าหนักแรงกว่าถึงแม้จะเสียเปรียบที่รูปร่างและช่วงชกนะครับแต่สภาพร่างกายและการฟิตซ้อมจะดูดีกว่านะครับ ก็มาต่อคู่ที่4กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างดาบดำปตททองทวีนะครับพบกับปรับพิภพเอราวัณนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก121ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ ก็มาดูที่เจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับดาบดำปตททองทวีนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซ้อมที่ค่ายทีเด็ด99นะครับ อายุ 22 ปีสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเป็นมวยเข่านะครับเตะหนักต่อยแรงล็อกรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นเหลี่ยมมวยทรงมวยการออกอาวุธมวยจะดูดีกว่านะครับกล้าลุยกล้าแลกกล้าสวนมีหมัดมีศอกเสริมอาวุธหนักแรงมีฮึดตลอด5ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยแล้วก็ชนะคะแนนโรเบิร์ตสอมงคลการช่างล่าสุดก็ชนะคะแนนฉลามเสือนายกเอท่าสารามานะครับ ก็มาต่อที่เจ้าปราบพิภพเอราวัณนะครับก็เป็นนักมวยมาจากจังหวัดสงขลาอายุ 20 ปีสูง 167 เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีนะครับล็อกรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับการออกอาวุธก็หนักแรงทุกลูก มีหมัดมีศอกเสริมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัย แล้วก็ชนะนอกยก 3 เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงล่าสุดก็ชนะคะแนนเดโชเล็กปอบริรักษ์มานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่ประเภทอาวุธจะหนักแรง มีลุ้นน้ำน็อกได้แข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ทรหดมีฮึดตลอด 5 ยกไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูนะครับอาวุธจะหลากหลาย มีน้ำอดน้ำทนเป็นเยี่ยม สมค่าสมราคาสำหรับลูกอีสาน 100%นะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นี้เป็นการวิจารณ์เบื้องต้น ยังไงท่านสมาชิกไปรอดูที่ชอบหลังชั่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับ รอดูผลชั่งน้ำหนักและเนื้อตัวของนักมวยแต่ละตัวในวันชั่งน้ำหนักนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คู่ที่1นะครับพันสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทจะชนะโรเบิร์ตซ้อมคนการช่าง คู่ที่ 2 ฉลามเสือนายกเอท่าซาลาจะแพ้เดโชเล็กปอบริรักษ์ คู่ที่ 3 ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์จะชนะเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง คู่ที่ 4 ดาบดำปตททองทวีจะชนะปราบพิภพเอราวัณนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์สิทธิ์หลวงปู่หมุนไว้ด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 6699BY แล้วก็ 0983069212 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สี ขอบคุณครับ